ครับก็สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะฮะ ก็จากคลิปก่อนหน้านะครับที่ผมทดลองเอากล่อง PWM ควบคุมมอเตอร์ DC มาชาร์จแบตเตอรี่นะฮะ ก็ผลเป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียวนะครับ สามารถชาร์จ แบตได้นะฮะ แล้วก็ สามารถฟื้นฟูแบตเตอรี่ให้กลับมาใช้งานได้ครั้งหนึ่ง นะฮะ วันนี้นะครับเลย มาดัดแปลงนะฮะ modify กล่อง ควบคุมมอเตอร์นะฮะให้สามารถใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ ก็ เป็นเจ้ากล่องตัวนี้นะฮะ นะครับกล่อง PWM นะฮะกล่องควบคุมมอเตอร์ DC 24 โวลต์นะฮะ นะครับมันก็ ก่อนหน้าที่จะ modify เนี่ยมันมีสายไฟเยอะแยะเลย นะฮะตอนนี้ก็สายไฟที่ไม่ได้ใช้ก็ เอาออกไปหมดแล้วนะฮะก็เหลือเฉพาะ สายไฟเข้านะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยแล้ว ลอยๆไว้แบบนี้ก่อนทดสอบนะฮะกับสายออกไปชาร์จแบตนะฮะเส้นสี ฟ้ากับสีเหลือง นะครับแล้วก็modify เจาะใส่สวิตช์ปิดเปิดนะฮะก็คือสวิตช์ตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น VR นะฮะ ไว้ปรับกระแสชาร์จนะครับแล้วก็มีไฟสถานะ1ดวง นะฮะจากที่ผมทดลอง ใช้ชาร์จแบตลูกนี้นะครับก็ วันนี้ เป็นวันที่3นะฮะพอแบตมันไม่ได้ใช้งานมันทิ้งไว้เป็นปีแล้วนะฮะสำหรับแบตลูกนี้นะครับก็เสื่อมสภาพ ทิ้งไว้ ปีหรือ2ปีนี่แหละไม่เคยชาร์จไม่เคยใช้เลย นะฮะ ก็เอามาชาร์จครั้งแรกนะครับก็ชาร์จเข้านะ แต่ว่า เอามาลองใช้ได้แป๊บเดียวนะฮะ แบตก็ลดลงไปฮวบเลยนะฮะมันเหมือนว่ามันเก็บไฟยังไม่อยู่ นะครับ ก็วันที่2ก็ชาร์จอีกนะฮะ ชาร์จอีกแล้วก็ทดลองใช้งาน ทดลองจ่ายโหลดนะครับก็ได้เวลา ที่นานขึ้นหมายถึงว่าจ่ายโหลดได้นานขึ้นนะฮะ ก็วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่งที่มาทดลองชาร์จนะฮะแล้วก็เอาอุปกรณ์ เป็นภาคขยายเสียง นะฮะภาคขยายเสียง ชุดจ่ายไฟนะครับ ติดต่อมานี่ นะฮะเป็นภาคจ่ายไฟ DC to DC นะฮะ ก็แปลงไฟ 12 โวลต์ออกมาเป็น ไฟบวกลบ 80 โวลต์เพื่อจ่ายให้วงจรภาคขยายเสียงนะครับก็ ทดลองเปิดฟังเพลงมาครึ่งวันนะฮะ แบตก็ ไฟก็ยัง อยู่ดีนะฮะ 12.3 โวลต์นะครับ แต่ว่าถ้าตอนเราเปิดเพลงเนี่ย ตอนมันมีเสียงเพลงมีเสียงเบสเนี่ยไฟมันก็จะตกลงไปเหลือ 11 โวลต์กว่าๆนะฮะแต่ตอนนี้มัน standby อยู่นะฮะไฟอยู่ที่ 12.3 นะครับ ก็ถือว่า แบตเตอรี่ สามารถกลับมาใช้งานได้ เป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งนะฮะจากเมื่อก่อนมันใช้ไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ มันชาร์จ แป๊บเดียวเต็ม ใช้แป๊บเดียวหมดนะฮะ แต่ว่าพอใช้กล่อง ควบคุมมอเตอร์ DC PWM ลองชาร์จดู มันสามารถกลับมา เก็บไฟได้อีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังไม่ดีพอ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองชาร์จไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าจากการหาข้อมูล ตามแหล่งข้อมูลต่างๆนะฮะในเว็บใน YouTube ก็บอกว่าแบตเตอรี่ ที่ ใช้งานมานานๆหรือว่าทิ้งไว้นานๆเนี่ย นะครับ คือมันจะมีก็เรียกว่า อะไรอะ ซัลเฟตใช่ไหมฮะกรดเกลือกรดซัลเฟตที่มันเกาะแผ่นธาตุเนี่ยบางทีมันเกาะหนาเกาะแน่น นะฮะการกระตุ้น ชาร์จกระตุ้นเพียงครั้งเดียวนะครับ บางทีมันอาจจะไม่หลุดนะฮะก็ต้องใช้เวลาชาร์จหลายวันนะฮะบางทีอาจจะเป็นอาทิตย์ บางทีอาจจะเป็นเดือนเลยทีเดียวนะฮะถึงมันจะกลับมาดีครั้งหนึ่ง นะครับผมก็จะลองทดสอบดูนะฮะเพื่อเรียนรู้ ว่า แบตลูกนี้ที่ไม่ได้ใช้งานที่ทิ้งมาร่วม2ปีเนี่ย นะครับ ชาร์จด้วยเครื่องชาร์จ กล่องควบคุม มอเตอร์ที่มันเป็น PWM เนี่ย นะฮะ จะสามารถ กลับมาใช้ได้แค่ไหนนะครับ คือตอนนี้ผมยังไม่รู้อะไรเลยนะฮะเกี่ยวกับแบตเตอรี่เพราะว่า ผมไม่มีเครื่องวัด CCA นะฮะ โดยปกติเท่าที่ดูตามคลิปต่างๆนะฮะเวลาชาร์จไป ก็เขาก็จะวัด CCA ดูนะฮะเพื่อดูค่าความต้านทานภายในของแบตเตอรี่แล้วก็ค่า CCA ค่าความจุค่า CCA นะครับถ้า ชาร์จแล้วค่า CCA มันสามารถกลับคืนมาเนี่ย นะฮะ ก็แสดงว่าแบตลูกนี้สามารถฟื้นกลับมาได้นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่รู้อะไรเลยว่ามัน ค่า CCA มันคืนมาหรือเปล่านะฮะแต่ว่า ผมก็ใช้วิธีการทดลองแบบบ้านๆก็คือชาร์จไปแล้วลองใช้ไปนะฮะถ้า การใช้งานมันยืดระยะเวลาการใช้ไปเนี่ย ออกไปได้เนี่ยนะฮะ แสดงว่าแบตมันเริ่มเก็บไฟอยู่นะฮะแบตลูกนี้มีค่า CCA ที่400นะฮะ นะครับก็ เดี๋ยวผมจะต้องสั่ง นะฮะ เครื่องวัด CCA มานะครับเพื่อเอามาทดสอบ เดี๋ยวไว้กันว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ทดลองแบบบ้านๆไปก่อน นะครับกล่องควบคุม มอเตอร์ DC นะฮะตอนนี้ดัดแปลงแล้วนะฮะ ก็ ใช้งานสะดวกง่ายขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะต้องเพิ่มเติมอีกนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีตัววัดโวลต์กับวัดแอมป์ ค่อนข้างสำคัญตอนนี้ผมก็ใช้คลิปแอมป์ วัดไปก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้ทดลองอยู่ในช่วงทดลองนะฮะ ถ้ามันได้ผลดีก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีกล่องมาใส่ มีโวลต์กับแอมป์เพื่อเอาไว้ดูสถานะการชาร์จนะครับตอนนี้ผมก็ ติด โวลต์มิเตอร์ตัวนี้นะฮะดูไปคร่าวๆก่อนนะฮะใช้คลิปแอมป์ วัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูการใช้งานกันสักนิดหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาชาร์จเนี่ย สัญญาณ ที่มันออกมาเป็น PWM เดี๋ยวมันจะไปกวน ภาค switching ตัวนี้เดี๋ยวอาจจะมีปัญหานะขอปิดไปก่อน นะครับ การใช้งานก็ ต่อไฟเข้านะฮะตัวนี้ switching 24 โวลต์นะฮะประมาณ ราวๆ25 แอมป์2ตัวมันขนานกันอยู่นะตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง10 แอมป์อีกตัวหนึ่ง14 แอมป์กว่า นะฮะขนานกันก็ได้ประมาณ25 แอมป์ นะครับ ก็จ่ายไฟเข้ามานะฮะ พอจ่ายไฟเข้ามาแล้วเปิดสวิตช์นะฮะต่อขั้วแบตก่อน นะครับ แล้วก็เปิด สวิตช์นะฮะ พอเปิดสวิตช์แล้วนะครับ ไฟแดงแสดงสถานะ ว่าเราเปิดตอนนี้พร้อมใช้งานนะฮะ พอเปิดสวิตช์แล้วนะครับก็ปรับ VR เพื่อให้กระแสไหลนะฮะค่อยๆปรับขึ้นไปนะครับ นี่ฮะกระแสก็จะเริ่มไหล นะฮะ แรงดันอยู่ที่ 13.8 นะครับ กระแสไหลอยู่ 6 แอมป์นะฮะ ผมเข้าไปดูข้อมูล หลายๆแหล่ง ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าการชาร์จฟื้นฟูแบตเตอรี่เนี่ยก็ใช้กระแส เท่าไหร่นะครับ บางแหล่งข้อมูลบอกว่าใช้ 20% ของขนาดความจุแบตเตอรี่ นะฮะ ก็ แบตลูกนี้ผมก็ไม่กล้าใช้ถึง 20% นะฮะเพราะว่ามันไม่มีฝาเปิด ระบาย อากาศนะครับมันมีช่องระบายก็จริงอยู่แต่ว่า มันไม่มีฝากลัวมันระบายไม่ทันถ้าเราชาร์จ ที่กระแสสูงๆเนี่ย เดี๋ยวมันมีก๊าซข้างในดันออกแล้วระบายไม่ทันแล้วปัญหาจะเกิดนะครับ ก็ผมก็จะชาร์จอยู่ประมาณ แบตมัน46แอมป์นะฮะ แบต45แอมป์นะฮะ45แอมป์มันก็ชาร์จอยู่ประมาณ4แอมป์ใช่ไหมฮะ 10% ของแบตเตอรี่ ในการชาร์จปกติ นะครับ ผมก็จะชาร์จอยู่ประมาณเนี่ย 4-5 แอมป์นะฮะ ก็ชาร์จทิ้งไว้เรื่อยๆ นะครับ แล้วก็พอชาร์จได้สัก 3-4 ชั่วโมงผมก็จะหยุดแล้วเพื่อทดสอบเปิดเพลง ฟังก็จะทำแบบนี้เดี๋ยวจะลองดูสักอาทิตย์หนึ่งดูว่า มันจะกลับมา ใช้งาน ได้ มากน้อยแค่ไหนยังไงนะฮะ ครับตอนนี้แรงดันมันไหลขึ้นไปที่16โวลต์แล้วนะฮะ คิดว่า มันยังไงแรงดันมันไหลเนี่ยผมในความคิดผมนะ ผมคิดว่ามันยัง ไม่ปกตินะครับเพราะว่าเมื่อกี้สักครู่นะฮะ 13.8 แป๊บเดียวไหลขึ้นไป16โวลต์แล้ว แต่ว่าแบตมันยังไงภาษา บ้านๆเขาเรียกแบตมันตันหรือเปล่าก็คือมันต้องใช้แรงดันชาร์จสูงถึงกระแสจะไหลใช่ไหมฮะแบบนี้เราต้องอัดกระแสเยอะๆนะฮะเวลาเราอัดกระแสขึ้นไปเนี่ยนะฮะปรับขึ้นไป ครับ5-6 แอมป์8แอมป์นะฮะยิ่งปรับขึ้นไปแรงดันมันก็จะยิ่งไหลขึ้นไปเยอะนะฮะ นะครับแต่ว่าถ้าใช้ถึง8แอมป์เนี่ย มันจะมี นะฮะเดี๋ยวสักพักมันจะมีน้ำพ่นออกมาตรงรูระบายนี่นะฮะก็ผมก็ ไม่ค่อยกล้าที่จะอัดกระแสเยอะนะฮะเดี๋ยวลดลงมาเหลือสัก5แอมป์แล้วกัน โอเคครับ นะฮะตอนนี้แรงดันมันอัดเข้าไปที่17โวลต์นะฮะ ก็ลองดูแบตมันเสียแล้วนะฮะ มันจะพังก็ คงไม่มีปัญหาอะไร นะฮะพังก็เดี๋ยว เอาไปขายเทิร์น หรือว่าเอาไปขายร้านของเก่านะครับ นะฮะ กล่องควบคุม มอเตอร์ DC นะฮะ PWM นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดต เรื่อยๆว่ามันสามารถ จะฟื้นฟูแบตเตอรี่ ให้กลับมาใช้ได้ไหมเดี๋ยวอาจจะทำคลิปใหม่เดี๋ยว ต้องซื้อไฮโดรมิเตอร์นะครับกับ ตัววัด ค่า CCA มานะฮะเดี๋ยวหาแบตเตอรี่ที่มันเปิดฝาได้ สักลูกหนึ่งนะฮะลองเอามาฟื้นฟูนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงถ้าเห็นว่า มีประโยชน์นะฮะได้ความรู้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้คนทำคลิปด้วยนะครับ